บัณฑิตไม่แสดงอาการขึ้นลง พระพุทธภาษิต สัพบัตทเว สัพปุริสาวะชันติ นากามกามา ละปะยะนันติสันโต สุเขนะพุทธา อะทวาดุเคนะ นะอุจจาวะจัง ปณิตา ดัสสะยันติ แปลความว่า สัตบุรุษทั้งหลายย่อมเลิกละ คือไม่ติดในธรรมทั้งปวง ผู้สงบแล้วย่อมไม่เพ้อ เพราะความใคร่ในกาม บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง เพราะประสบสุขหรือทุกข์ อธิบายความ คำว่าธรรมทั้งปวงในที่นี้หมายถึงธรรมทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล สัตบุรุษในที่นี้ท่านหมายเอาพระอริยบุคคล มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ติดทั้งในบุญในบาป ท่านจึงเรียกว่าปุญญาปาปะปะหิโน ผู้ละบุญและบาปได้แล้ว แม้ในพระนิพพานท่านก็ไม่ได้ติดอยู่ ไม่ได้เพลินอยู่ เพราะความเพลินทุกอย่างเป็นมูลแห่งทุกข์ พระศาสดาทรงแสดงธรรมเป็นประดุจเรือหรือแพสำหรับข้ามฝั่ง เมื่อข้ามฝั่งได้แล้ว ก็ขึ้นไปจากเรือไม่ต้องติดอยู่ในเรือ การประพฤติธรรมก็ฉันนั้น ธรรมเป็นเหมือนเรือหรือแพ สังสารวัฏเหมือนแม่น้ำหรือมหาสมุทร นิพพานเหมือนฝั่งโน้นที่เราต้องการไปให้ถึง เมื่อถึงฝั่งโน้นคือนิพพานแล้วก็ทิ้งเรือแพทิ้งเรือทิ้งแพได้ ไม่ต้องติดอยู่ในเรือหรือแพนั้น พระศาเพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า สัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ติดอยู่ในธรรมทั้งปวง ทรงแสดงว่าไม่เพียงแต่อธรรมเท่านั้นที่ทรงสอนให้ละ แม้แต่ธรรมก็ทรงสอนให้ละเสีย แต่ต้องละอธรรมก่อนแล้วจึงจะ ละธรรมในภายหลัง ถ้าละธรรมก่อนก็ไม่อาจให้ถึงฝั่งได้ เหมือนคนทิ้งเรือเสียตั้งแต่ยังไม่ทันได้ข้ามฝั่ง รังแต่จะจมน้ำตายเป็นเหยื่อของปลาร้ายในสาคร ในบาทคาถาที่สองว่าผู้สงบแล้วย่อมไม่เพ้อเพราะความใคร่ในกาม มีอธิบายโดยย่อดังนี้ ผู้สงบแล้วจากกาม ตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปจนถึงพระพุทธเจ้า เป็นผู้ละกามราคะได้แล้วกามไม่สามารถทำให้ท่านเหล่านั้นบ่นเพ้อรำพันถึงได้อีก ดวงจิตของท่านสงบผ่องแผ้วจากกาม ความจริงในชีวิตของปุถุชนไม่มีอะไรก่อความวุ่นวายให้มนุษย์ยิ่งไปกว่าความใคร่ในกาม มันทำให้คนเสียคนมามากต่อมากแล้ว ปุถุชนบ่นเพ้อและทะเลาะกันก็ด้วยเรื่องกามเป็นต้นเหตุ คำว่ากาม ที่กล่าวถึงนี้หมายถึงวัตถุกามและกิเลสกาม Pleasing object and pleasant feeling วัตถุกามคือสิ่งอันน่าใคร่ กล่าวคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ กิเลสกามคือตัวความใคร่เพราะความดำริถึงรูปเป็นต้นนั้นท่านเรียกว่า สังกัปปราคะ คนที่บ่นเพ้อหากามเป็นส่วนใหญ่ตราบใดที่ใจยังเป็นอย่างนี้ความสงบอันแท้จริงก็มีไม่ได้ ถูกกามกระทบกระทั่งอยู่เสมอ เสมือนใบไม้ที่ต้องไหวเพราะแรงลม ผู้สงบแล้วย่อมไม่บ่นเพ้อเองและไม่ทำผู้อื่นให้บ่นเพ้อ คือไม่ติดใจในสิ่งใดและไม่ทำผู้อื่นให้ติดใจตน ในบาทคาถาที่สามและที่สี่ว่า บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลงเพราะประสบสุขหรือทุกข์มีอธิบายดังนี้ เมื่อบุคคลยังมีชีวิตอยู่ยังกระโดดโลดเต้นอยู่ในโลก และใจยังพัวพันอยู่ด้วยกิเลสบ้างกุศลบ้าง สุขและทุกข์ก็ย่อมจะผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาในสนามคือดวงใจของบุคคลนั้น ตามแรงรับส่งแห่งกรรมที่เขาได้กระทำมา ชีวิตมนุษย์ จึงเป็นเหมือนสนามสำหรับทดทดลองแรงกรรมของแต่ละคน Human life is the interplay of karmic force สุขทุกข์เป็นเครื่องประกอบอันสำคัญยิ่งในชีวิตมนุษย์ การดำเนินชีวิตนั้นเป็นศิลปะของแต่ละบุคคล แต่จุดประสงค์ก็เพื่อให้ถึงความสุข พ้นไปจากทุกข์ การจะบรรลุจุดประสงค์ได้เพียงใดนั้นก็แล้วแต่ศิลปะการดำเนินชีวิต และการดำรงชีวิตของเขานั้น พวกฮิโดนิสต์เห็นว่า ความสุขเป็นความดีในชีวิตของมนุษย์ ความสุขเป็นจุดประสงค์ คือเอม อันสูงสุดของมนุษย์ พวกฮิโดนิสต์มีหลายสายด้วยกันไม่ขอนำมากล่าวในที่นี้เพราะมีเรื่องมากเกินต้องการในที่นี้ พระพุทธศาสนาเห็นด้วยเหมือนกันว่า มนุษย์เราทุกคนต้องการความสุขเกลียดชังความทุกข์ แต่ขอร้องให้แสวงหาความสุขโดยชอบธรรม ไม่แสวงหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ตรงกันข้ามแม้ตนเองจะทุกข์บ้าง แต่ เป็นถ้าแต่ถ้าเป็นความสุขของผู้อื่นก็ควรทำอย่างไรก็ตามสุขทุกข์ทั้งสองเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับไป สุขเกิดขึ้นเพราะทุกข์เปิดช่องว่างไว้ให้ ส่วนความทุกข์ก็เหมือนกันเกิดขึ้นเพราะความสุขเปิดช่องว่างไว้ให้ เมื่อใดใจเปี่ยมด้วยความสุขความทุกข์ย่อมเข้ามาไม่ได้ ด้วยเห็นอย่างแจ้งชัดด้วยปัญญาในความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสุขและทุกข์นี้ บัณฑิตทั้งหลายจึงไม่แสดงอาการขึ้นลงในเพราะสุขและทุกข์ ประสบทุกข์ก็ไม่ซบเซามีความสุขก็ไม่เมาในความสุขนั้น ดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องภิกษุห้าร้อยรูป ในสมัยปฐมโพธิกาล คือระยะที่พระพุทธเจ้าออกประกาศพระศาสนาแรกๆพระศาสดาเสด็จไปเมืองเวรัญชาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป เวรัญชพราหมณ์ทูลอาราธนาให้อยู่จำพรรษาในเมืองเวรัญชานั้น แต่บังเอิญเวรัญชพราหมณ์ได้ลืมเสีย ตลอดพรรษาไม่ได้บำรุง ไม่ได้ถวายอะไรแก่พระศาสดาและภิกษุสงฆ์เลย ประจวบกับปีนั้นเกิดข้าวยากหมากแพง คือทุพพิทุพพิกภัย ในเมืองเวรัญชาอีกด้วย ภิกษุทั้งหลายได้รับความอดอยาก แต่ก็มีความอดทน มิได้ประพฤติอนาจารใดๆเพื่ออาหารเลย อนาจารคือการประพฤติอันไม่สมควรแก่เพศ หรือภาวะของตน พระมหาโมคคลานะทูลพระศาสดาว่า จะไปเอาง้วนดินจากที่มีจากที่ที่มีง้วนดินดีมาให้ภิกษุทั้งหลายฉัน แต่พระศาสดาก็ทรงห้ามเสีย พระมหาโมคคลานะประสงค์จะให้ภิกษุทั้งหลาย ไปบิณฑบาตในอุตรกุรุทวีป คือกรุงเดลฮีในปัจจุบัน แต่พระศาสดาก็ทรงห้ามเสียอีก ภิกษุทั้งหลายและพระศาสดาได้อาศัยฉันข้าวแดงตากแห้ง ที่พวกพ่อค้ามานำมาถวาย อดทนอยู่จำพรรษาตลอดไตรมาส คือสามเดือน เมื่อออกพรรษาแล้วพระศาสดามีพระประสงค์จะเสด็จจาริกไปที่อื่น จึงตรัสบอกเวรัญชพราหมณ์ พราหมณ์ระลึกขึ้นได้ว่าได้ทูลอาราธนาพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ห้าร้อยอยู่จำพรรษา แต่ไม่ได้เคยถวายอะไรเลย เกิดความเดือดร้อนใจ ได้นิมนต์พระสงฆ์มีพระศาสดาเป็นประมุขให้ฉันในนิเวศของตน แล้วถวายไทยธรรมเป็นอันมาก พระศาสดาเสด็จจาริกไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงเมืองสาวัตถี ราชธานีแห่งแคว้นโกศล ได้รับการต้อนรับจากชาวสาวัตถีอย่างมโหฬาร ภิกษุทั้งหลายได้อาหารอันสมบูรณ์ประณีตจากชาวเมือง แต่ท่านเหล่านั้นมิได้แสดงอาการคะนองแต่ประการใด คงสงบเสงี่ยมอย่างเดิม ส่วนคนกินเดนคือคนวัดห้าร้อยคน บริโภคอาหารอันประณีตที่เหลือจากภิกษุแล้วนอนหลับ ลุกจากที่นอนแล้วไปสู่ท่าน้ำส่งเสียงโห่ร้องเอ็ดอึงซ้อมมวยปล้ำ เล่นกันต่างๆประพฤติแต่อนาจารทั้งในวัดและนอกวัด วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายประชุมกันที่ธรรมสภา สนทนากันถึงเรื่องความคึกคะนองของคนกินเดนเหล่านั้น และความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยของภิกษุทั้งในคราวอดอยากและคราวบริบูรณ์ พระศาสดาเสด็จมาทรงทราบเรื่องแล้วตรัสเล่าเรื่อง วาโลทกะชาดก คือชาดกที่ว่าด้วยน้ำหาง ใจความว่า พวกลาดื่มน้ำหาง คือน้ำ กากลูกจันทร์ที่เหลือจากหัวน้ำที่เขาคั้นให้ม้าอาชาไนยแล้ว มีรสน้อย เมาไม้คึกขนองเพราะได้ดื่มน้ำหางนั้น ส่วนม้าสินทบ แม้ดื่มน้ำอันมีรสประณีตก็ไม่ได้แสดงอาการเมาไม้ หรือหลงติดในรสนั้น ข้าแต่จอมนรชน ลานั้นชาติเลวดื่มน้ำมีรสน้อยแล้วเมา ส่วนม้าอาชาไนยมีตระกูลดีแม้ดื่มน้ำอันมีรสเลิศแล้วก็หาเมาไม่ ข้อความนี้พระโพธิสัตว์ได้กราบทูลพระราชาผู้ทอดพระเนตรเห็นอาการของลาแล้วตรัสถาม
วงเล็บเปิด ในปัจจุบันมนุษย์บางคนก็เหมือนลานั้นได้น้ำหาง กล่าวคือความรู้บ้าง
ยศบ้าง ลาภบ้างตำแหน่งบ้างเข้าหน่อยหนึ่งก็เมาในความรู้ในลาภยศและตำแหน่งเป็นต้นนั้น กระทำตนเสมือนหนึ่งว่า สิ่งเหล่านั้นคนอื่นไม่เคยได้ไม่เคยถึง ยกตนข่มผู้อื่นเพราะเหตุนั้น เมาตนหลงตัวมีมานะจัดลบหลู่คุณของผู้มีคุณ จัดว่าเป็นคนมีสันดานเลว ส่วนคนมีสันดานดีมีสันดานบริสุทธิ์แม้จะมีความรู้ยศลาภและตำแหน่งดีและสูงเพียงไร ก็ไม่ได้หลงไหลมัวเมาในสิ่งนั้น แต่อาศัยสิ่งนั้นทำประโยชน์ให้ยิ่งขึ้นไป เหมือนม้าสินทบชาติอาชาไนยไม่เมาแม้ในน้ำอัน มีรสเลิศ วงเล็บปิด พระศาสดาตรัส วาโลทกะชาดกแล้วตรัสพระคาถาว่าสัพพทเวสัพปุริสาวะชันติเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนา